ไปดูบรรยากาศทางการเมืองนะคะขณะนี้ก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะหลังจากเมื่อวานนี้ทางด้านนายสุพิศพิทักษ์ธรรมนะคะก็ได้นำทีมนะคะเพื่อหาเสียงในพื้นที่บ้านเกิดโดยมีประชาชนมาร่วมกว่า ห้าพัน คนค่ะ นายสุพิศพิทักษ์ธรรมนะคะผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ยกทีมสงขลาพลังใหม่เปิดเวทีใหญ่ครั้งแรกโดยชูนโยบายแก้ปัญหาพัฒนาคาบสมุทรสทิงพระโดยใช้นโยบายสมุดรักษา ห้า ประการ ขณะที่ในงานในครั้งนี้ก็มีจิ้มชวนชื่นและแฮกชวนชื่นขึ้นเวทีให้กำลังใจในฐานะเพื่อนเก่าด้วยค่ะโดยงานนี้จัดขึ้นที่ตลาดม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โดยนายสุพิศพิทักษ์ธรรมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหมายเลขห้าพร้อมทีมบริหารของสงขลาพลังใหม่ก็เปิดเวทีใหญ่ครั้งแรกโดยขนขุนพลมากมายค่ะอาทินายสมพรใช้บางอย่างนายอำนวยพินสุวรรณนางสาวปรินดาปาละเล่และนายฉัตรเพชรครุอัมโพขึ้นเวทีชูนโยบายเด่นห้าด้านหลักและนโยบายรองอีกเกือบ สามสิบห้า นโยบาย ขณะที่ไฮไลท์สำคัญของเมื่อวานนี้นะคะก็คือการขึ้นเวทีของจิ้มชวนชื่นและแฮกชวนชื่นเพื่อนเก่าของนายสุพิศพิทักษ์ธรรมซึ่งเป็นเพื่อนกันมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะสร้างเสียงกระหึ่มจากมวลชนที่มาร่วมงานจำนวนมาก โดยบรรยากาศที่เห็นหน้าเวทีนะคะก็มีการมอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองมอบดอกกุหลาบให้กับนายสุพิศและทีมงานอย่างล้นหลามค่ะพร้อมกับมีการโบกธงสีเหลืองหมายเลขห้าและป้ายสนับสนุนนายสุพิศเต็มหน้าเวทีสลับกับการปราศัยหาเสียงของผู้สมัครของทีมสงขลาพัฒนานะคะ ขออภัยค่ะสงขลาพลังใหม่โดยมีการอย่างที่บอกค่ะว่าไฮไลท์ของงานก็คือมีจิ้มชวนชื่นและแฮกชวนชื่นมาร่วมให้กำลังใจในฐานะเพื่อนเก่าอีกด้วยโดยจิ้มชวนชื่นเปิดเผยนะคะว่าตนเองในฐานะที่เป็นเพื่อนเก่ามากว่า ยี่สิบ ปีวันนี้ก็มาช่วยนายสุพิศค่ะในฐานะเพื่อนรู้จักกันว่านายสุพิศเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนเก่งทำจริงขนาดแค่นโยบายเดียวก็ปลุกทั้งเมืองให้สว่างไสวแล้วพวกเราแค่มายืนยันให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าพี่ชายคนนี้เป็นคนจริงพูดจริงทำจริงและเป็นคนรักกีฬาเป็นชีวิตจิตใจเราจึงอยากเห็นสงขลาได้มีคนดีมีความสามารถไปเป็นผู้นำ ขณะที่นายสุพิศพิทักษ์ธรรมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเบอร์ห้านะคะกล่าวว่าเวทีปราศัยในวันนี้ก็เน้นนโยบายสำคัญสำหรับพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระให้สมกับยุทธศาสตร์แรกที่เราประกาศก็คือยุทธศาสตร์คาบสมุทรรักษา ทั้งเรื่องการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ยกระดับถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ศูนย์เครื่องจักรกลส่วนหน้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา สงขลาสี่มุมเมือง เปลี่ยนนาร้างเป็นนาปาล์ม และนโยบายปรับปรุงแพขนานยนต์ รวมไปถึงผลักดันค่ะ สงขลาสู่เมืองมรดกโลก ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของนายสุพิศพิทักษ์ธรรมถึงการปราศัยเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็อยากเรียนพี่น้อง คนสงขลานะครับ ว่าวันนี้เวทีปราศรัยใหญ่ ของทีมสงขลาพลังใหม่นะครับ ถือว่า เรา เราภูมิใจเกินคาดนะครับ เราเกินความคาดหวังครับ วันนี้พี่น้องมาประมาณสักหมื่นกว่าหมื่นห้านะน่าจะ น่าน่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเวทีแรกที่คนนะครับพี่น้องคนคาบสมุทรพระนะครับ ให้ความสนใจกัน พี่น้องคาบสมุทรพระมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับถือว่าวันนี้เป็นเป็นเป็นวันที่มีความอัดอั้นตันใจนะครับ และเป็นความที่คาดไม่ถึงพี่น้องจะ ให้การต้อนรับงานนี้ครับ
วันนี้ไฮไลท์สำคัญของเวทีนี้คืออะไรคะ
คือ วันนี้เราจะมาบอกพี่น้องว่า นโยบายคาบสมุทรรักษาเนี่ยผมใช้คำว่านโยบายคาบสมุทรรักษานะครับ เราจะเสนอนโยบายเกี่ยวกับเกี่ยวกับพื้นที่คาบสมุทร เราจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง น้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ น้ำกินน้ำใช้นะครับ หรือน้ำอุปโภคบริโภคนะครับสองนาล้างนะครับ เราจะทำสวนปาล์มนะครับ เรื่องของการแก้ปัญหาคาบสมุทรสิริคะ นะครับ เรื่องเรื่องของทะเลสาบนะครับ ที่ เป็นเรื่องราวที่พูดมานานนะครับ พูดมานานจนกระทั่งว่าผมเนี่ยคุ้นชินนะครับกับเรื่องราวของการแก้ปัญหาทะเลสาบสงขลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะอธิบายพี่น้องว่าผมจะทำอย่างไรนะครับ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของแพขนานยนต์นะครับ ที่พี่น้องฝั่ง สิงหนครฝั่งคาบสมุทรสงขลาเนี่ยได้รับผลกระทบ ในจังหวะเวลาเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ แล้วอีกหลาย ๆ เรื่องอีกอีกอีกประเด็นก็คือเรื่องมรดกโลกนะครับ ที่เราเข้าลู่ที่ได้เป็นมรดกโลกนะครับ เราก็จะบอกพี่น้องว่าเราจะเอา เอาอะไรเรียกว่าโอกาสนะครับ โอกาสที่จะพัฒนาคาบสมุทรสงขลาในในการที่ยูเนสโกเอาเอาเราเนี่ยเข้าไปในมรดกโลกนะครับ เพราะงั้นผมว่าเรื่องราวหลายเหล่านี้หลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่ผมจะนำเสนอ ในการทำงานให้กับพี่น้องคนคาบสมุทรสงขลาครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าการจัดเวทีปราศัยในครั้งนี้เป็นการจัดเวทีใหญ่เป็นครั้งแรกในพื้นที่บ้านเกิดนะคะดังนั้นค่ะจึงถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญของทีมสงขลาพลังใหม่และเพื่อเป็นการยืนยันถึงความตั้งใจแน่วแน่ของทีมสงขลาพลังใหม่ที่จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาจังหวัดสงขลาให้ก้าวหน้าและยั่งยืนเราจึงเห็นทีมบริหารมาร่วมสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายสมพรใช้บางอย่างซึ่งครั้งนี้มาในตำแหน่งของที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทีมสงขลาพัฒนารวมถึงอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายอำนวยพินสุวรรณที่เพิ่งเกษียณอายุไปเมื่อปีที่ผ่านมา ดังนั้นการลงสนามการเมืองครั้งนี้จึงอยู่ในตำแหน่งนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โดยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายสมพรใช้บางอย่างก็ได้ปราศัยบนเวที โดยกล่าวถึงการตัดสินใจที่มาร่วมสนับสนุนนายสุพิศและยื่นข้อเสนอสองข้อสำคัญให้แก่นายสุพิศนั่นก็คือ หนึ่ง ให้ทำงานเป็นกลางไม่สังกัดพรรคการเมืองใด และ สอง ขอให้นายสุพิศทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง เมื่อนายสุพิศรับปากตนจึงตัดสินใจเพื่อทำงานร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ไปฟังเสียงบนเวทีนะคะของนายสมพรใช้บางอย่างค่ะ
คาบสมุทรสถิงพระเหมือนกับท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับเรายังได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะทำงานความทุ่มเทเสียสละเหมือนกับที่ทาง ทางคุณเอก คุณหญิงท่านอำนวยได้เรียนไปนะครับก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะ นี่คือสิ่งที่เราได้ทำกันมาได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน เราปรึกษากันมาครับมาเรียนผมมาคุยกับผมว่า ท่านครับผมจะขอ ลาออกจากอธิบดีกรมฝนหลวง มา รับใช้พี่น้องชาวสงขลาในตำแหน่งนายกอบจ.สงขลา ผมก็บอกคิดดีหรือเปล่านะครับเพราะกว่าจะเติบโตจากเด็กบ้านนอกโรงเรียนวัด เริ่มจาก ซี หนึ่ง จนทั้งถึง ซี สิบ เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆ สุพิศก็ยืนยันกับผมว่า ผม ตั้งใจ มุ่งมั่น พร้อมครับที่จะมารับใช้พี่น้องชาวสงขลาเพื่อมาแต่ตอบแทนคุณแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ที่ให้ชีวิตเข้ามา มาปรึกษาผมผมก็บอกถ้าอย่างนั้นผมก็สนับสนุน